ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าพิธีสมโภชพระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองจากประเทศศรีลังกาที่จัดขึ้นที่อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทั้งขบวนการร่ายรำระบำอัปสราซึ่งถือว่าเป็นระบำพื้นเมืองที่มีลีลาท่ารำอ่อนช้อยงดงามและเครื่องเซ่นไหว้ที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเพียบพร้อมเต็มไปด้วยอาหารคาวหวานน้ำผึ้งดอกไม้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและเชื่อว่าใครที่ได้มาไหว้จะก่อให้เกิดความโชคดีและเป็นสิริมงคลกับชีวิตในครั้งนี้นะคะก็ได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองและหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากต้นเก่าแก่อายุกว่า 1,203 ปีจากประเทศศรีลังกาก็ได้นำมาประดิษฐานภายในอุทยานไม้ดอกเพลาเพลินที่สำคัญยังเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและประเทศศรีลังกาที่มีมายาวนาน 700 ปี
เพลาเพลินนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่ตั้งอยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งข้างในพื้นที่เราเนี่ยเราก็ได้มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายสิ่งนะครับแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายคอนเทนต์ให้นักท่องเที่ยวทั่วไปหรือว่าประชาชนเยาวชนได้เข้ามานะครับแล้วก็จุดนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของเพลาเพลินที่เราได้รับการอัญเชิญมาประดิษฐานอย่างถาวรนะครับก็ได้รับอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจำลองมาเมื่อ8ปีที่แล้วนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นองค์ที่9ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายนะครับตอนนั้นเราอัญเชิญมาเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์สุดท้ายแล้วก็เฉลิมฉลองในวาระที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับครองราชย์ครบ70ปีนะครับในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับก็มีพระชนมายุครบ6พรรษานะครับก็ถือว่าเป็นปีมหามงคลรวมถึงเป็นปีที่8ที่เราอัญเชิญมานะครับซึ่งพระเขี้ยวแก้วต้องเรียนว่าอยู่ที่ประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งเคารพสูงสุดของประชาชนทางพุทธศาสนาและก็พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าท่านเป็นองค์พระเขี้ยวแก้วที่แรงศรัทธาในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความให้ความชุ่มชื้นนะครับเรื่องการสร้างพื้นที่ที่อยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติแวดล้อมต่างๆซึ่งเราเองก็ถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับที่ได้มาประดิษฐานที่นี่นะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้เรามีการพิธีสมโภชนะครับซึ่งก็เรียนเชิญประชาชนทั่วไปได้เข้ามาสักการะแล้วก็ร่วมพิธีแล้วก็ประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวเองเนี่ยครับต่อจากนี้เราก็จะมีการเปิดนะครับให้สามารถได้เข้ามาสักการะได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันของพุทธศาสนิกชนนะครับ
สำหรับพุทธศาสนิกชนที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ากราบสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองจากประเทศศรีลังกาได้แล้วตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้างานค่ะย้ำนะคะว่าผู้เข้าร่วมพิธีโปรดแต่งกายสุภาพด้วยชุดสีขาวล้วนค่ะ